สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สิบ อันดับจังหวัดติดเชื้อสูงสุดวันนี้ สิบ อันดับจังหวัดที่มีจำนวนผู้ติดโควิดเยอะที่สุดวันนี้ ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า อ้างอิงข้อมูล กรมควบคุมกระทรวงสาธารณสุข เผย สิบ อันดับจังหวัดที่มีผู้ติดโควิดรายใหม่ในประเทศไทยสูงสุดวันที่ สามสิบ เมษายน หกห้า และยอดสะสมตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกห้า ดังนี้ สิบ อันดับจังหวัดที่มีจำนวนผู้ติดโควิดสูงสุดประจำวันที่ สามสิบ เมษายน หกห้า หนึ่ง กรุงเทพมหานคร สามพันห้าสิบเอ็ด ราย สะสม สองแสนเก้าหมื่นห้าร้อยสิบห้า ราย สอง ศรีสะเกษ สี่ร้อยเก้าสิบหก ราย สะสม สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ราย สาม บุรีรัมย์ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ราย สะสม สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ราย สี่ ชลบุรี สี่ร้อยสามสิบสอง ราย สะสม หนึ่งแสนสี่พันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ราย ห้า ขอนแก่น สามร้อยเก้าสิบเก้า ราย สะสม สี่หมื่นแปดพันสามร้อยสิบ ราย หก สมุทรปราการ สามร้อยแปดสิบหก ราย สะสม เก้าหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ราย เจ็ด ร้อยเอ็ด สามร้อยสี่สิบ ราย สะสม สามหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบ ราย แปด อุบลราชธานี สามร้อยเก้า ราย สะสม สามหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบ ราย เก้า นนทบุรี สองร้อยเจ็ดสิบหก ราย สะสม หกหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบแปด ราย สิบ มหาสารคาม สองร้อยเจ็ดสิบ ราย สะสม สองหมื่นสี่พันห้าสิบแปด ราย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ